สวัสดีค่ะ Say Hi สไตล์อาเซียนแพรค่ะ
สวัสดีค่ะ Say Hi สไตล์อาเซียน นุกกี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เรายังคงอยู่ด้วยเรื่องของเมืองหลวงของประเทศต่างๆในอาเซียนค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
และวันนี้ค่ะเราจะไปกันที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นก็คือประเทศลาวนั่นเองค่ะ
ค่ะ
สำหรับประเทศลาวนะคะ ก็จะมีเมืองหลวงนะคะ ที่เขาเรียกกันว่านครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่มีความเก่าแก่มากเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวมาตั้งแต่ที่เป็นสมัยอาณาจักรล้านช้างแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสาม โดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของไทย และตกไปเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ก่อนจะประกาศเอกราชในช่วงเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งตลอดเวลาตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านช้างจนถึงปัจจุบัน นครเวียงจันทน์ได้รับการยกให้เป็นเมืองหลวงของประเทศมาโดยตลอดค่ะ
ค่ะและเนื่องจากเวียงจันทน์นะคะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศค่ะจึงมีการแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าเขตด้วยกันค่ะค่ะและเพื่อง่ายต่อการบริหารนะคะคือเขตจันทบุรีเขตศรีโคตบองเขตชัยเชษฐาเขตศรีสัตนาคและเขตหาดทรายฟองโดยเวียงจันทน์นอกจากจะเป็นเมืองหลวงของลาวแล้วยังเป็นเมืองสำคัญที่สุดของประเทศเป็นศูนย์กลางเมืองการปกครองศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจและการลงทุนการศึกษาการคมนาคมขนส่งเป็นต้นค่ะ
ต้องขอบอกเลยนะคะว่าการที่เราเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมประเทศลาวนะคะ ประเทศนี้ต้องเป็นประเทศที่น่าไปมากๆเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัดวาอารามนะคะ ความเป็นอยู่ของคนที่นั่นที่สำคัญเนี่ยในเรื่องการจราจรขนส่งนะคะ รถที่นั่นเนี่ยยังไม่ติดเหมือนบ้านเราค่ะคุณผู้ชม
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะและหากมาเยือนเมืองเวียงจันทน์แล้วนะคะก็ควรที่จะไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเวียงจันทน์ค่ะค่ะนั่นก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ค่ะพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวลาวค่ะเดิมพระธาตุองค์นี้นะคะเป็นพระธาตุองค์เล็กๆค่ะชื่อว่าพระธาตุศรีธรรมโศกเชื่อว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษ สิบสามถึงสิบสี่ หรือในยุคอาณาจักรศรีโคตบอง
ไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือประตูชัยค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสปป.ลาวเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ยุคใหม่ค่ะสำหรับประตูชัยนะคะ เป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงประชาชนชาวลาว ผู้เสียสละชีวิตในสงครามก่อนหน้าการปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ ลักษณะสถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลมาจากประตูชัยในกรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศสแต่มีรายละเอียดที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของศิลปะแบบล้านช้าง ไม่ว่าจะเป็นยอดปราสาทบนประตู ลวดลายปูนปั้น เทพนม และภาพจิตรกรรมบนเพดานเป็นต้นค่ะ และบนประตูชัยนะคะ ยังมีจุดชมวิวเมืองเวียงจันทน์มุมสูงได้อีกด้วยนะคะ คุณผู้ชม
ค่ะเราสามารถเดินทางจากประเทศไทยไปยังนครเวียงจันทร์ได้หลายเส้นทางและก็หลายวิธีอีกด้วยล่ะค่ะ เช่นทางรถยนต์สามารถใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามพรมแดนที่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคายค่ะเพียงไม่กี่นาทีก็ถึงเวียงจันทร์แล้วนะคะถ้าจะเดินทางด้วยรถโดยสารนะคะก็มีรถโดยสารให้บริการที่สถานีขนส่งจังหวัดหนองคายค่ะจังหวัดบึงกาฬและสถานีขนส่งจังหวัดอุดรราชธานีค่ะเดินทางไม่นานค่ะก็ถึงเมืองหลวงลาวแล้วนะคะสำหรับการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะนับว่าสะดวกสบายที่สุดค่ะเพียงชั่วโมงเดียวนะคะจากกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะคะมีสายการบินให้บริการหลายสายกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันด้วยภาษาอาเซียนกันค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ Say Hi สไตล์อาเซียนค่ะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Say Hi สไตล์อาเซียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ